สวัสดีครับเพื่อนมิตรผู้ติดตาม YouTube ช่องยงยโสธร ทุกท่าน คลิปนี้ผมจะพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองในด้านต่างๆครับ โดยสังเขปนะครับ หลังเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลานั้น นักเรียนนักศึกษาประชาชนชาวไทยได้เกิดความตื่นตัวทางการเมืองครั้ง ใหญ่เลยนะครับ กระแสการต่อสู้ในเหตุการณ์ 14 ตุลาได้ส่งผลสะเทือนสูงยิ่ง ก็ถ้าเปรียบเขื่อนก็คือ มันเขื่อนแตกหรือเขื่อนที่กักขัง กระแสธาร อย่าง ขนาดใหญ่ไว้ เกิดพังทลายลงนะฮะ ก็แตกเป็นกระแสอันเชี่ยวกรากสายธารต่างๆด้านต่างๆเกิดขึ้นเรียกว่ายุคประชาธิปไตยเบ่งบาน ในส่วนที่ผมก็ไปเกี่ยวข้องด้วยนั้น ก็มีอยู่ 2-3 กิจกรรม 2-3 ด้านนะครับ คือหนึ่งก็ด้านการคิดการเขียนการพิมพ์หนังสือการทำข่าว และก็การเสวนาต่างๆเนี่ยนะครับ และอันด้านที่สอง ก็คือกิจกรรม ทางการเมืองทั้งในระดับมหาวิทยาลัยและในระดับประเทศ ส่วน กิจกรรมที่ทำร่วมกับ เพื่อนมิตร เพื่อนพ้องนักศึกษาทั้งหลายนะครับ ก็คือกิจกรรมเผยแพร่ประชาธิปไตยด้วยการออกสู่ชนบท ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกระแส การตื่นตัวทางการเมืองตามที่พูดมาครับ ผมจะพูดถึงเรื่องของ กิจกรรมแรกก่อนนะฮะเกี่ยวกับเรื่องการคิดการเขียนการพิมพ์หนังสือการเข้าไปทำข่าว นะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี 2517 ผมซึ่งเป็น คนทำงานในด้านการตรวจบุ๊กมา ตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนาปี 2516 นั่นนะครับ พอเกิดเหตุการณ์ 14 ตุลาก็เกิดมีความคิดว่า ควรจะขึ้นไปทำข่าว ได้แล้วนะครับผมก็เลย ไปยื่นสมัคร กับคุณณรงค์เกตทัศน์ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยยุคหนุ่มสาว ในเช้าวันหนึ่ง ผมไปแต่เช้าครับก็ไปพบกับคุณณรงค์อยู่ชั้น 3 ตึกสำนักพิมพ์ประชาธิปไตยยุคหนุ่มสาวนี่มันเป็นห้องแถว3ชั้น ผมขึ้นไปชั้น3เห็นคุณณรงค์นั่งอยู่ ก็ไป ยื่นข้อเสนอไปพูดกับคุณณรงค์ว่าผมขอขึ้นมาเป็น นักข่าว คุณณรงค์รับทราบเสร็จแล้วผมก็เดินกลับลงมา ถึงชั้นหนึ่ง พอมาถึงชั้นหนึ่งคุณณรงค์ก็รีบเดินตามลงมานะครับเรียกผมไว้แล้วก็บอกให้ผมว่า จะให้ไปทำข่าวที่บ้านนาทราย ไปกับคณะปชปช คณะปชปชคือกลุ่ม ประชาชนนักเรียนนักศึกษาประชาชนที่คุณธีรยุทธ์บุญมีอดีตศูนย์กลางนิสิตสายแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นมาเพื่อทำงานด้านเผยแพร่ประชาธิปไตยต่อ กลุ่มประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละครับ ก็คุณธีรยุทธ์ได้รับการติดต่อจาก พี่น้อง ชาวบ้านนาทราย ซึ่งมีข่าวว่าถูกเผานะครับเป็นข่าวใหญ่ในหน้าหนังสือพิมพ์ช่วงนั้นนะ ให้ไปดูข้อเท็จจริง ก็เสนอมาทาง ส่งข่าวมาทางสำนักพิมพ์ประชาธิปไตยคุณณรงค์ได้รับแล้วก็รับเรื่องแล้วก็บอกว่าให้ผมไปทำผมก็ติดตามกับคุณธีรยุทธ์เรียกว่าพอไปยื่นข้อเสนอก็ได้โอกาสทำข่าวเลยข่าวใหญ่ซะด้วยครับ ผมก็เลยได้ไปรับรู้ปัญหาต่างๆของพี่น้องในชนบทนะครับที่อยู่ในเขตที่มีการเคลื่อนไหวของ ฝ่ายป่านะครับหรือพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ที่มีกองทหารอยู่เรียกว่าทปท.เรื่องราวมันก็เกิดว่า ทางฝ่ายเจ้าหน้าที่บ้านเมืองบอกว่าคอมมิวนิสต์หรือฝ่ายป่าเป็นคนเผาหรือไม่ก็เกิดขึ้นจากการที่ปะทะกันในวันนั้นก็เลยไม่รู้ไฟเกิดจากฝ่ายไหนอ่ะมันเกิดไม่อ่ะ แต่จริงๆข้อเท็จจริงก็คือว่า การปะทะไม่ได้เกิดขึ้นในวันเผาครับหรือการเผาไม่ได้เกิดขึ้นในวันปะทะ ครับข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นเมื่อผมเข้าไป คือต้องเดินทางเข้าไปจากหมู่บ้านหนึ่งเพราะชาวบ้านแตกบ้านมาจากหมู่บ้านนาทรายซึ่งอยู่ในป่ามาอยู่บ้านนอกนอกออกมา ติดกับถนนนะฮะ ก็เมื่อเห็นคณะพวกคุณธีรยุทธ์บุญมีกลุ่มปชปชนี่ไป ชาวบ้านก็ขออาศัยติดตามไปด้วยเพื่อที่จะไปขนข้าวขนของเป็นว่าข้าวสารเป็นของจำเป็นนี่ออกมา ใช้จ่ายมาใช้ว่างั้นเถอะครับ ในระหว่างทางก็มีทหารที่เขา ปฏิบัติการอยู่ในเขตนั้นนะครับนำโดยพันเอก นำโดยร้อยเอกธรรมรักษ์อิสลางกุลณอยุธยา ผมก็ได้รู้จักร้อยเอกนี้ได้คุยกันนิดหนึ่งฮะเขามาประจำอยู่ริมถนนหรือริมทางเข้าหมู่บ้าน ในกำโคนต้นไม้นะเหมือนมาคุ้มกันคณะที่มาจากกรุงเทพ แล้วในข้อเท็จจริงนั้นก็คือว่าที่ถูกทางการกล่าวหาว่า เป็นหลุมเพาะ ที่ชาวบ้านขุดไว้ใต้ถุนนั่นเพื่อ ตาม ตามคำแนะนำของพวกฝ่ายป่านะแต่จริงๆไม่ใช่ชาวบ้านทำขุดหลุม ที่ใต้ถุนนะหรือข้างๆบ้านนะก็เพื่อจะทำ ส้วมซึมนะครับทำห้องน้ำอ่ะ แล้วพอมันก็เห็นมีหัวส้วมอยู่ด้วย โดยการแนะนำของอนามัยตำบล ศรีวิไลครับ <coughs> คือบ้านนาซายเนี่ยอยู่อำเภอบึงกาฬครับ จังหวัดหนองคาย ส่วนผม นอกจากทำข่าวแล้ว และก็หาข้อมูลว่ามันไม่จริงตามที่ทางการกล่าวนะ และการเผาก็ไม่ได้เกิดขึ้นในวันปะทะ และยังช่วยชาวบ้านขนข้าวสารมาด้วย ตอนขากลับออกมานะครับ แล้วคุณ ธีรยุทธ์ก็นำเอากับคณะก็นำเอาผู้นำชาวบ้านคือผู้ใหญ่ลม กับลูกบ้านส่วนหนึ่งเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อมาให้ข่าว ให้ข้อเท็จจริง ส่วนตัวผมนั้น ก็ยังจะทำข่าวต่ออีกนะครับเพราะว่า มันมีข่าวว่า พลโทสายอยู่เกิดผลซึ่ง เป็นผู้อำนวยการกอปคเลยจึงเรียกกอปคครับในตอนนั้นคือกองอำนวยการป้องปราบปรามคอมมิวนิสต์นี่นะฮะ ต่อมาก็เป็นกองหน่วยเนี่ยก็กลายเป็นกอรมนนะครับ ว่าพลโทสายหยุดจะเดินทางไปในที่เกิดเหตุในวันรุ่งขึ้นผมก็เลยยังอยู่ทำงานทำข่าวต่อนะฮะ พักอยู่ที่หนองคายหนึ่งคืน ส่วนข่าวนั้นผมก็รีบส่งเข้ามาในกรุงเทพครับทางโทรศัพท์ ของ ทางการบริการของทางราชการนะครับ ก็ ยืนยันเลยผมนี่บอกว่าไม่มีการปะทะวันนาทรายถูกเผา ผู้ที่รับข่าวและเป็นกองบกนะครับเป็นหัวหน้าข่าวตอนนั้นก็คือคุณสุวัฒน์ทองธนากุลนะครับ ผมยืนยันเช่นนั้น และหัวข่าวว่ามันไม่มีการปะทะวันนาทรายถูกเผาก็กลายเป็นหัวข่าวที่ แตกต่างของหนังสือพิมพ์ประชาธิปไตยยุคหนุ่มสาวก็แตกต่างจากข่าวจากสำนักพิมพ์อื่นหรือหนังสือพิมพ์ฉบับอื่นเลยนะครับ คือนี้คือเรื่องที่ผมไปได้ไปเกี่ยวข้องนะฮะ ส่วนกิจกรรมหนึ่งที่ ผมได้ร่วมก็คือว่าในมหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นนะมันมีกลุ่มศิลปะวรรณกรรม เกิดขึ้น โดยเฉพาะก็คือกลุ่มที่เป็นฝ่ายมีความคิด ก้าวหน้านะครับ ตั้งกลุ่มกันขึ้นเพื่อที่จะพิมพ์หนังสือนะครับ ก็กลุ่มนี้มีคุณวิจารณ์ คุณพิจารณ์นะฮะ จารุสมบัติน้องชายคุณพินิจจารุสมบัติ เป็น หัวหน้า ในกลุ่มนี้ก็เสนอแผนทำหนังสือ โดยจะทำหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กออกมาฉบับหนึ่ง ครับ โดยคุณเรืองยศจันทรคีดีซึ่งเป็นนักศึกษารามคำแหงเนี่ยเป็นคน ดำเนินการครับ ส่วนผมกับคุณวินัยบุญช่วยในนามประกายจิตติรัตนาเนี่ยเป็น บรรณกรผมยงยโสธรนะครับได้หนังสือเล่มนี้ ออกมาครับ ชื่อหนังสือเวลาครับ ภาพที่ประกอบนี่เป็นฝีมือของคุณจางแซ่ตั้งกิจกรรมมีชื่อและเป็นกวีด้วยครับภาพนี้ให้พวกคุณเรืองยศและพวกผมเนี่ยเอามาเป็นปกหนังสือนะครับ ในเล่มนี้ก็ได้ไปขอผลงานจาก กวีมีชื่อหลายท่านนะครับเช่นคุณอังคารกัลยาณพงศ์คุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์คุณคุณทรัพย์รุ่งดี คุณขันชัยบุญปานคุณเฉลิมศักดิ์ศิลาภรณ์คุณจางแซ่ตั้งคุณสุกิจบุญเทศ คุณมกุฎอรดีเหล่านี้นะครับมาอยู่ในนี้ รู้สึกว่าคุณ มีนักเรียนนะครับที่มีความสนใจด้านการเขียนนี่ เอามาประกอบคุณเรืองยศไปรวบรวมมาครับในเล่มนี้นะฮะ หนังสือเล่มนี้ไม่ได้วางตลาด ครับแต่ว่าขายตรงในช่วงเดือนตุลามีการจัดงานรำลึก ถึงเหตุถึง14 ตุลานะครับ ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผมกับคุณพินิจกับป้าแรมช่วยขายด้วยไปตะโกนขายกันอยู่นะฮะ ช่วยกันขายครับ ก็ประกาศปาเปากันนะครับ <laughs> ใช้โทรโข่งประกาศก็ผมยังจำภาพได้ดีคุณวินิจเนี่ย เสียงแหบเสียงแห้งเลยนะ ครับ ผมจะนำเอาบทกวีสองบทนะฮะเพื่อมาอ่านดูว่า ในหนังสือเล่มนี้ ได้เขียนถึงอะไรบ้าง คุณขันชัยบุญปานเขียนบทกวีให้เราบทหนึ่งนะครับ ให้เวลาเนี่ยคือบทกวีที่ว่า ร่วงเหมือนใบไม้ร่วงในหน้าแล้ง โลกเปิดแหล่งประวัติศาสตร์ของโลกใหม่ส่วนของโลกเป็นใจกลางแผ่นดินไทยชีวิตคนคือใบไม้และผักปลา มีแต่ความอัปยศอดสูอับอายผู้คนทั่วไปในล่า ขาดสิ้นแล้วซึ่งสติปัญญา เกลียดตัวเองที่เกิดมาเป็นคน คนไทยจะไว้ทุกชั่วชีวิตความคิดเข้าครองความหมองหม่น อย่าน้ำตาจากตาอย่าน้ำจากตาที่บ่าล้น ไหลปนกับน้ำตาเทียน กลิ่นธูปล่องลอยลำลึกหา แต่เพียงร้อยมาลาออกมาเปลี่ยนสักการะดวงวิญญาณอันไหวเวียนและอัญเชิญมาเยี่ยมเยียนของเพื่อนไทยโอ้ดวงวิญญาณท่านผู้กล้า จะเป็นดวงดาริกาอยู่ชั้นไหนรับรู้เถิดชีวิตท่านใช่ใบไม้รู้เถิดชีวิตท่านใช่ใบไม้ หัวใจไทยทั้งชาติสำนึกแล้วครับคุณขันชัยบุญปานนะครับเขียนบทกวีนี้มอบให้กับกลุ่ม ศิลปะปัญญา กรรม รามคำแหงครับบทหนึ่ง ชื่อปฏิวัติยังไม่สิ้นครับ ผู้เขียนก็เป็นนักศึกษาในรามคำแหงครับ เป็นกลุ่มพวกผมนี่แหละฮะ เขียนว่า เสียงปืนยังไม่สิ้น ยังแว่วยินทุกนาที ซากศพเต็มวิถี และดาดาษอนาจใจ มืดมนอนธการขุนทหารคลองเมืองไทยขับไล่กว่าจะไปชีวิตสิ้นลงนับพัน ปฏิวัติใช่แล้วหรือ นี่แหละคือทางฝ่าฟัน ปฏิวัติโค่นล้มมันทุกชนชั้นที่กดเราหนีหายไปส่วนน้อย อีกนับร้อยยังรีดเอา กดขี่ไม่มีเบาเพราะต้นตอยัง อยู่ดีนายทุนศักดินานี่แหละนะตัวกาลี จักรพรรดิก็กดขี่ทั้งสามนี้คือต้นตอ ปฏิวัติยังไม่สิ้น ยังแว่วยินเสียงร้องขอเสียงร้องคนที่รอการปลดปล่อยให้เป็นไทย สู้เถิดกันมาชนเราจะทนกันอยู่ใหญ่สองมือนี่แหละใช้จะพลิกคว้าคว่ำแผ่นดิน ครับนี่คือบทกวีของผู้ที่ใช้นามปากกาว่า นิคม นะครับชื่อปฏิวัติยังไม่สิ้น เป็นบทกวีที่มีพลังมากเลยครับ ครับคลิปนี้ผมก็คงจะ จบเพียงแค่นี้นะฮะ ขอบคุณเพื่อนมิตรที่ติดตามครับจะเหลืออีกคลิปหนึ่งครับก่อนที่ผมจะพูดถึงเรื่องของการเข้าร่วมการเมืองในระดับชาตินะฮะ ลงสมัครในนามพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทย ครับ ขอบคุณเพื่อนมิตรทั้งหลายอีกครับนะครับที่ให้การสนับสนุนและกดติดตามผมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ